เอ๊ะขนาดต้องหยุดดูเหี้ยดอกนี้ปุ๊บปุ๊บเอ้าดูเหี้ยดอกนี้ปุ๊บปุ๊บเอ้าโอ้ยกูบอกไงถึงขนาดต้องหยุดดูนี่มึงขอบคุณไต่เล็กเดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวไต่ไปเอาให้ เดี๋ยวไต่ไปเอาให้ อย่าให้เขาพัก อย่าให้เขาพักครับผม อย่าให้เขาพักครับ
เออ
อย่าให้หลุด อย่าให้หลุด
ไม่รุนหรอก
อย่าให้หลุด อย่าให้เขาผลักครับผม โอ้โห นี่แค่สายย่อมย่อมๆนะโว้
ย่อมย่อม
อ้า
ว้าย
บักงามเอ้ย
ไม่น่าเลย อะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ย
หายอุ้ย
เฮ้ย
หายอุ้ยหายอุ้ยหัว
อีหยังวะ
หวนหวยเว้ย อุตส่าห์เรียกให้มาตี
ไม่ไม่น่าให้ไปตีเลย เฮ
ตายตายตาย้ฝึกงานให้ซีแลนด์กันมันมากครับผม
ย
เอาแมงเบิดอะแหวง
อี หยัง
หึ
หืม
เอาเบิดอะมัน
ไอ้เสียเหรอ
มันอยู่มันก็ไม่รอดหรอก เอาไปเลย
เฮ้ยวันนี้มันของแท้นะบักแจ็คนี่เนี่ย
โอ้ย แจ็คเล็กมินิมันเอาทุกอย่างจริงๆเฮ้ย
เออ นี
เนี่ย่แล้วมึงอยู่ที่เนี่ยมึงเสือกไม่ไม่มีอะไรกินมึงบ้าเปล่าวะ
นี่ยังวะ ดูของแท้ยอด ไอ้นายดาบ โอ้โห ดูไอ้
ภูมิใจก็นายดาบมากเลยอะ
บักดาบ
เออ
ยอด
บอกหาขัวมึงอ้าวยาแก้เวียนหัวอยู่บนรถแล้ว
ต้องหยุด จังไดนี่